ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พยานถูกเค้น รอบ 3 ย้ำชมพู่หาย ของเล่นตกหน้าบ้าน ชี้คนอุ้มสับขาหลอกตำรวจ ความคืบหน้าล่าสุดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยความคืบหน้าคดีชมพู่ว่า ขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี การชี้แจงเรื่องของตำรวจก็ทำเท่าที่ทำได้ อาจจะไม่ถูกใจพระเดชพระคุณท่าน แต่หากทำแล้วเสียหายอาจจะเล่าไม่ได้ เพราะการจับกุมใครสักคนนั้น หลักการคือแจ้งข้อเท็จจริงก่อนว่าเขาทำผิดอย่างไร จะเข้าข่ายการฆ่าโดยเจตนาหรือไม่นั้น การแจ้งข้อกล่าวหา จะต้อง ลงมติในรูปของคณะพนักงานสอบสวน ตอนนี้มีหลายประเด็นที่เห็นว่าควรจะต้องมาพูดคุยกันอีกครั้ง โดยส่วนตัวยังไม่ขอยืนยันคำตอบ เพราะเกรงจะเสียหายต่อรูปคดี แต่ย้ำว่า ยังเหลือที่ต้องสอบเพิ่มอีกเล็กน้อย ประเด็นเพิ่มเติมยังตอบไม่ได้และไม่มีกำหนดว่าวันไหน สำหรับกรณีตำรวจสภ.กกตูม จังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยพนักงานสอบสวน ลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านกกอกเพิ่มเติม เพื่อเตรียมสรุปสำนวน ในคดีน้องชมพู่ตามกรอบระยะเวลาที่ระบุไว้ โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าสอบปากคำ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ และเกี่ยวข้องกับรถแบ็คโฮอาทิเช่นนายชาญ และนางสมควรหลับโพตากับยายน้องชมพู่ นายเสริมและนางจุไรพรสุขพันธ์น้าสาวกับน้าเขยของน้องชมพู่ นางแตงโมนามสมมุติ ชาวบ้านกกอก นางองุ่นนามสมมุติ ชาวบ้านกกอก แม่น้องอาชิ เจ้าของรถแบ็คโฮของเล่น และนางส้มโอนามสมมุติ ชาวบ้านกกตูมนั้น แม่น้องอาชิยืนยัน หนึ่งในบุคคลที่ตำรวจสภ.กกตูมได้เข้ามาสอบปากคำใช้เวลารวม1ชั่วโมง เมื่อเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเปิดเผยว่า วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาสอบปากคำในฐานะพยานที่เกี่ยวข้องกับรถแบ็คโฮซึ่งให้การยืนยันว่ารถแบ็คโฮที่เจอบนเขาเป็นรถคันเดียวกันกับของน้องอาชิ เพราะตนนั้นเป็นคนซื้อให้ลูกเล่น จึงจำได้อย่างชัดเจน โดยก่อนหน้านี้เป็นการสอบปากคำ ครั้งแรกๆเจ้าหน้าที่นั้นได้นำรถแบ็คโฮของจริงมาให้ยืนยัน แต่วันนี้การสอบปากคำครั้งที่2ได้ใช้ภาพถ่ายที่อยู่บนเขา ภูเหล็กไฟมาให้ยืนยัน ซึ่งตนก็ยืนยันอีกครั้งว่าเป็นของน้องอาชิ เป็น รถของเล่นชิ้นเดียวกันที่อยู่ด้านล่าง และยังให้การยืนยันเรื่องของไทม์ไลน์เวลาช่วงเวลาที่ทราบว่าน้องชมพู่หาย ขณะนั้นเวลาประมาณ 9 นาฬิกาแม่น้องชมพู่โทรศัพท์มาหาตน เพื่อสอบถามว่าน้องชมพู่ออกไปกับน้องอาชิหรือไม่ เพราะตอนนั้นตนนั้นเดินออกจากหมู่บ้าน หลังจากทราบว่าน้องชมพู่หาย ก็ได้พาน้องอาชิกลับมาในหมู่บ้าน มาช่วยค้นหา เมื่อถึงบ้านน้องชมพู่เวลาประมาณ 11 นาฬิกาซึ่งตอนนั้นน้องอาชิไปที่จุดเล่นกับน้องชมพู่ พยายามตามหารถแบ็คโฮแต่ก็ไม่เจอแล้วแม่น้องอาชิบอกด้วยว่าตนไม่ทราบว่าทำไมตำรวจถึงย้อนกลับมาอีกครั้งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทนายตั้มพาทีมข่าวขึ้นไปแล้วกล่าวอ้างถึงกรณีที่น้องชมพู่เดินขึ้นไปเองแล้วทิ้งรถแบ็คโฮไว้หรือไม่แต่ตนพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจและ ต้องการอยากให้คดีจบลงเร็วเพราะอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แหวนหล่น3คนเคยใส่ไขปริศนาแหวนตีนเขาแตงโมชี้ทฤษฎีอุ้มแล้วร่วงเห็น3คนใส่แต่แม่ชมพู่ยืนยันพูดมั่วกรณีตำรวจสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมครั้งที่3ในคดีน้องชมพู่หายตัวไปก่อนที่นางส้มโอนามสมมุติและนางนิดหน่อยนามสมมุติชาวบ้านกกตูมพยานที่พบเห็นลุงพล บนภูเขาภูเหล็กไฟวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาบริเวณห้วยบุ่งไปให้การซึ่งตำรวจสงสัยลุงพลกรณีเกี่ยวกับ แหวนที่พบใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นล่าสุดทีมข่าวได้เดินทางไปหานางแตงโมนามสมมุติ คนสนิทของลุงพลในฐานะพยานที่เห็นรถแบ็คโฮอยู่ในหลุมใต้ต้นมะม่วงเปิดเผยว่าจากลักษณะแหวนที่เห็นในข่าวซึ่งเป็นแหวน ไม่มีลวดลาย ตนนั้นเคยเห็น3คนที่ใกล้ชิดกับตนนั้นใส่คือแม่น้องชมพู่ป้าแตนและลุงพล โดยแม่น้องชมพู่นั้นจะใส่นิ้วนางแต่จำไม่ได้ว่าข้างไหนส่วนป้าแตนจะใส่ที่นิ้วนางและนิ้วกลางแต่จำไม่ได้ว่าข้างไหนและลุงพลจะใส่แหวนนิ้วก้อย ซึ่งสิ่งที่ตนจำการใส่แหวนของคนในครอบครัว น้องชมพู่ได้เป็นเพราะมีความสนิทสนมกันมากเวลาทำกิจกรรมหมู่บ้านหรือไปกรีดยางก็จะเห็นรายละเอียดของแต่ละคน แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่ามีใครถอดช่วงเวลาไหนสวมใส่เวลาไหนบ้างเพราะบางครั้งเวลาไปกรีดยางทำสวนก็จะสวมใส่ถุงมือดังนั้นจึงอาจมีบางครั้งที่ ลอดสายตาไปบ้าง ทีมข่าวได้สอบถามเรื่องแหวนจากนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่าตนไม่เคยมีแหวนเกลี้ยงหรือเครื่องรางนำโชคอย่างที่นางแตงโมให้ข้อมูล ขณะที่ ข้อสังเกตของนางส้มโอนามสมมุติและนางนิดหน่อยนามสมมุติกรณีแหวนที่พบบนเขาภูเหล็กไฟอาจเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่นั้น นางดอนมลีรส ชาวบ้านกกอกในฐานะคนสนิทและพยานที่เจอลุงพลในวัดภูผาแอก วันรับพระเปิดเผยว่าตนเห็นลักษณะแหวนซึ่งดูจากข่าวที่นำเสนอ แต่ก็ไม่เคยเห็นของจริงว่าลักษณะรูปร่างเป็นอย่างไร แต่เท่าที่สังเกตคนในครอบครัวน้องชมพู่นั้นจะมีเพียงแค่ป้าแต๋นสวมใส่แหวนนางกวัก เป็นแหวนทำด้วยเงิน เหรียญ50 สตางค์ซึ่งไม่ได้เป็นแหวนเกลี้ยงหรือแหวนเงินตามที่อยู่ในข่าวโดยป้าแต๋นจะสวมใส่ อยู่ในนิ้วกลาง ขณะที่ลุงพลนั้นตนไม่เคยสังเกต ทั้งก่อนไปรับพระหรือหลังรับพระว่าสวมใส่แหวนหรือไม่เพราะหลังจากที่ลุงพลมาถึงวัดก็ไปยกของในครัว รวมถึงกระสอบข้าวขึ้นรถ ตน ก็ไม่ทันได้สังเกตบริเวณนิ้วว่าสวมใส่แหวนแบบไหนหรือเป็นคนไม่ใส่แหวนหรือไม่ แต่เชื่อว่าปัจจุบันด้วยฐานะที่ดีขึ้นคงไม่สวมใส่แหวนเหรียญ50 สตางค์หรือแหวนเงินธรรมดาคงเลือกสวมใส่แหวนที่มีราคา ตามฐานะที่ดีขึ้นนางดอนบอกว่าเรื่องแหวนที่พบบริเวณใต้ต้นไม้และอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ พยานเห็นลุงพลนั้นตนขอไม่แสดงความเห็นเพราะไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับลุงพลหรือไม่แต่อย่างน้อยหากเป็นแหวนของคนร้ายก็จะทำให้คดีน้องชมพู่นั้นมีความคืบหน้าและจับคนร้ายได้โดยเร็ว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แฉไอ้โมงขอให้พลิกลิ้นลุงพลผวาพยานไม่กลับคำแฉไม่ได้ออกมาหาชมพู่ด้วยกันซัดไอ้โมงให้พลิกลิ้นล่าสุด ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับลุงฮง สงวนชื่อนามสกุลเจ้าของสวนยางที่ลุงพลกรีดยางเปิดเผยว่าตนเคยจ้างลุงพลกรีดยางตั้งแต่เขามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกใหม่ๆแต่ก็เลิกจ้างไปกระทั่งช่วงเดือนเมษายน 63 ตนได้จ้างลุงพลมากรีดยางอีกครั้งโดยกรีดในพื้นที่8ไร่ตรงข้ามบ้านลุงพล ซึ่งจ้างเป็นเงินรายได้ร้อยละ 60-40 แล้วแต่ราคายาง โดยตนนั้นได้ 60 ส่วนลุงพลได้ 40 ซึ่งจะกรีดอยู่ 2 สัปดาห์แล้วขาย 1 ครั้ง ในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปก็อยู่ในช่วงที่ตนจ้างให้ลุงพลนั้นกรีดยางลุงพลเพิ่งกรีด กระตุ้นหน้ายางไป3มีดเท่านั้นปกติคนทั่วไปจะกรีดยางในช่วงค่ำตั้งแต่หัวค่ำจนถึงรุ่งสาง ส่วนตอนกลางวันจะเป็นการ หยอดน้ำกรดซึ่งเวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาที่ลุงพลอยู่ในสวนยางเพราะเขาอาจจะหยอดน้ำกรดหรืออาจจะกรีดกระตุ้นหน้ายางให้น้ำยางออกก็ได้อย่างไรก็ตามตนคิดว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ คนจะเจอลุงพลในสวนยางของตนเพราะตนนั้นก็มอบหมายให้ลุงพลดูแลและรับผิดชอบ พื้นที่สวนยางของตน สุดท้าย เรื่องกอไผ่ที่เป็นข่าวว่า อยู่หลังสวนยางนั้นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตน ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายหม่องนามสมมุติอายุ 42 ปีพยานคดีน้องชมพู่ซึ่งเป็นการพูดคุยครั้งแรกเนื่องจากนายหม่องนั้นมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดีและได้ให้ปากคำกับตำรวจกองปราบปรามเพียงครั้งเดียวและไม่เคยให้ปากคำซ้ำซึ่งหลังจากนั้นก็เก็บตัวมาตลอด นายหม่องไม่ยอมเปิดเผยกับทีมข่าวว่าตำรวจได้เชิญตนนั้นไปสอบสวนเพราะลุงพลไปให้การว่าได้เจอกับตนในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาขณะลุงพลกำลังออกค้นหาน้องชมพู่ในช่วงบ่าย บริเวณหลังสวนยางลุงฮงใกล้ๆกับห้วยบุ่ง แต่ตนนั้นยืนยันว่าในวันนั้นไม่ได้เจอกับลุงพลโดยย้อนกลับไปวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ตนกลับมาจากสวนยาง ไปถึงบ้านเวลาก็เกือบๆ 11 นาฬิกาและทราบว่า น้องชมพู่นั้นหายตัวไป ตนจึงขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่บ้านน้องชมพู่ และเดินหาที่บริเวณสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่จนถึงเวลา 12 นาฬิกาก็กลับมากินข้าวที่บ้าน หลังกินข้าวเสร็จก็ออกเดินตามหาน้องชมพู่อีกครั้งในช่วงบ่ายจนถึงเวลา 16 นาฬิกาโดยครั้งนี้ได้ออกมาตามหากันหลายๆคนมากๆซึ่งมีทั้งชาวบ้านกกอกและชาวบ้านกกตูมเดินตามหาที่บริเวณหลังสวนยางลุงฮง จนถึงห้วยบุ่งและเดินวนไปมาแถวบ้านพ่อแบมเดินตะโกนหาน้องชมพู่ซึ่งตนจำไม่ได้ว่าเป็นชาวบ้านกกตูมคนไหนบ้าง แต่ตนนั้นยืนยันได้ว่าตนไม่เจอลุงพลเพราะถ้าเจอตนจะจำลุงพลได้อย่างแน่นอนเนื่องจากเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันและเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนตนก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามตรงว่าตนไม่เจอกับลุงพล แม้ว่าลุงพลจะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเจอตนและตนได้นำโทรศัพท์ของตนไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบว่าตนไปอยู่ที่ไหนบ้างในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ตนเริ่มออกหาตั้งแต่ตีนเขาภูเหล็กไฟเดินไปทางโรงเรียนกกอกตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายโมงและ 13 พฤษภาคม 63 ตนออกตามหาตั้งแต่ ห้วยบางทรายไปจนถึงห้วยบุ่งและวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ตนก็ออกมาตามหาที่ห้วยกะซะ ที่หมู่บ้านกกตูมตั้งแต่เช้าถึงบ่ายๆก็กลับไปบ้านเก็บเศษยางที่สวนยางซึ่งการออกค้นหาทั้ง 4 วันนั้นตนไม่ได้เจอกับลุงพลเลยเพราะเขาไม่ได้ไปกับกลุ่มตนและตนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาเจอตนเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามตนได้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วและตนนั้น ไม่พร้อมที่จะไปพูดคุยกับทนายสิทธาหรือเป็นพยานให้กับลุงพลเพราะตนคงกลับคำไม่ได้เนื่องจากตนนั้น ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วว่าไม่เห็นก็คือไม่เห็น